จ้ามื้อนี้
มื้อนี้บ่กินข้าว
อพยพมากินข้าวอยู่ทุ่งนาเด้อเพื่อนๆทุกคนเบิ่ง
พัดผ้าเราอีกเหรอ
เบิ่งปลาเบิ่งปลานี่
ปลามีแต่โตทอได้ไดนี่
ปลาใหญ่
ดูตะกร้าผักนี่ยายจะเอายาฆ่าแมลงมาเสียแล้วนี่
มีขัวกุ้งน้ำโอ้ยอันนี้ป่นกุ้งป่นใหญ่ๆป่นกุ้งใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อนี่เด้อ
แซ่บแซ่บ
มื้อนี้ยายน้อยพาแซ่บเอามาทุ่งนา
นี่
ห่อห่อห่อ
โอ้ยแต่ตัวสิห่อเด้อกันห่อเงินที่
ปลาข้อใหญ่แกะมาแบบแล้วตำบักทั่วน้ำ
จ้า
ใส่กุ้งน้ำ
ไหนคุณแม่กินให้ดูหน่อยค่ะ
กินให้ดูค่ะ
โอ้คำโตๆเลยโอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แซ่บแห้ง
อืม
พูดอีกแห้งนะ
โอเค อ่า
ถ้าเปิดฟองสีน้ำลายแตกแล้วเขาเลยได
แซ่บมันนี่
เบิ่ง
แซ่บคนกินหอยแครงอ่ะนะ
ย่าปิดคลิปหน่อย โอเคสวัสดีสวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ ค่ะ